ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์สมจิตเข้าอีกแล้ว 52 ตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้กลับนะคะ ก็แนวทางแม่นมากนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ อาจารย์สมจิต 52 นะคะ เลขทำพิธีแล้วก็เลขคำนวณตรงกันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์กันเลยนะคะ
ฮัลโหลครับอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับครับผมโอ้แม่นจริงๆเลยนะครับอาจารย์เลขทำพิธีเนี่ยครับ
ครับผมครับก็ก็ได้อยู่
ครับ มาห้าสองตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าใช่ครับมาห้าสองครับ
เขาเขาเขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์เลขห้าสอง
ก็ก็ให้ไปทุกคนมีทุกคนนะมั้งครับเออบางคนก็ถูกนะ บางคนก็ไม่รู้นะยังยังไม่ได้รับอ่าอ่านี่ไลน์มาเลยยังยังไม่เนี่ยก็แถวบ้านนี้ก็มีถูกครับมีถูก
แต่ว่าแถวบ้านเนี่ยเขาถูกกันเฮลั่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับก็ถูกกันก็นั่นน่ะเลี้ยงไอ้โต๊ะกันนั่นน่ะเลี้ยงหัวหมูหมูกัน
โอ
ก็รู้ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลนะถ้ามันออก
้
อ่าเจ็ดเจ็ดห้าสองหรือแปดห้าสองนี่ถูกเยอะมันถูกเยอะ
ครับครับผม
แต่ที่มันรู้สึกเบิ้ลครับแต่นั้นบอกก็อยู่บอกอยู่ว่าถ้าในสูตรคำนวณมันจะออกเบิ้ลก็เบิ้ลก็คือในตัว
ครับ
ครับมันก็จะมีสองสองสามสามหกหกไงนะ
ครับแต่ว่าเลขทำพิธีนี่อาจารย์ให้มาห้าสองตรงๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ตัวมัน ครับ ใช่ครับห้าห้าสองกับห้าสามมั้งนะ
ครับครับห้าสองกับห้าสามตัวเน้นด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่มัน อ่า อ่า เน้นเน้นห้าสองไปครับ
ครับ
ห้าสองครับนั่นนะก็มีอยู่ครับแถวบ้านนี่ถูกถูกเยอะเหมือนกันนะถูกหลายคน
ครับ อืม
แต่ทางอื่นๆไม่รู้จะถูกหรือเปล่าแต่ก็ให้ไปเหมือนกันนะให้ไปเป็นบางเจ้าบางเจ้าเขาก็บอกว่าดูในนิวพารวยนะครับก็เลขอันเดียวกันก็เลยเอ้ยไม่ต้องนะนะว่างั้นครับ
ครับ ครับ ครับครับผม อืมเลขห้าสองนี่อาจารย์ได้มายังไงครับอาจารย์
ก็เลขทำพิธีนะครับ เห็นเลขทำพิธีเลขลอยที่ว่าห้อยมานั่นนะครับ ที่ห้อยมาข้างล่างนั่นนะที่ว่าเห็นอะไรเนาะเห็นอะไร มาแล้วก็ห้อยมาข้างล่างอ่ะนะห้าห้ามาก่อนแล้วก็สองมาตามหลังนั่นนะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นั่นแหละก็เห็นเลยเอาจับประกบกันเลยครับแล้วก็เห็นเจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่านั่นเด้อเลขไงเลขก็ไอ้ไอ้เจ้าหนึ่งก็ยกมือข้างหนึ่งห้านั่นนะ
อืม ครับ
เลยว่าห้ามาอะไรอย่างเงี้ยเลยจับนั่นนะ จับใส่ก็ตรงกับนั่นนะครับ ตรงกันที่เลขลอยมานะครับเลขลอยมาก็ทำพิธีที่บ้านครับ
ครับผม โอ
พิธีที่บ้าน
้ ครับ ครับผม
ครับก็มาก็มาฝันเนี่ยเมื่อเช้านี่ก็ฝันว่าอ่ารถรถยางแตกไปกับแฟนรถยางแตกทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถมันก็เจ็ดห้าสองพอดีเลยครับ
โอ้ ครับผม
แม่บ้านก็ซื้อใหญ่เลยละซื้อเจ็ดห้าสอง
ครับ
พอร้อนแตกเออคันที่ผมขี่ทุกวันนี่เจ็ดห้าสองครับ
ครับ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยว่าเออเลขออกจริง ๆ ด้วยอันนั้นเหมือนงวดก่อนนู้นนะครับที่ว่าฝันที่รถฟีโน่ผมนั่นน่ะไอ้พังพังมันก็ออกแปดสองสี่ตรงเลยนั่นแปดสอ้งสี่
ครับครับผม โอ ครับ ครับผม
นั่นน่ะนี่งวดนี้เมื่อคืนนั่นน่ะผมก็บอกแม่บ้านอยู่ว่าเออเมื่อคืนฝันเออฝันว่ารถรถอ่ายางแตกนะทะเบียนมันก็เจ็ดสองห้าพอดีเลยก็เจ็ดห้าสองตรงเลย
ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะ
อืม รู้สึกว่าเลขอาจารย์นี่จะถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ
โอ้ยเท่า
ประมาณกี่งวดได้ครับอาจารย์
ไม่ได้นับเลยครับ ไม่ได้จดไว้เลย ไม่ได้จดไม่ได้อะไรครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่รู้เข้ารู้ออก <laughs> ก็คนที่เอาไปก็คงจะรู้เองนะครับ ว่ามันเข้ากี่งวดกี่งวดเขาก็จะโทรมาบอกไลน์มาบอกว่าเอองวดนี้ก็ถูกงวดที่แล้วก็ก็ถูกอยู่แต่ทีนี้เขา
ครับ อืม
เขาก็ถูกห้าสี่สี่ห้า
ครับครับผม
ครับงวดนี้ก็ให้ไปครับให้ไปก็บอกว่าเลขดังดังดังสองบอกเออดังสองก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับครับ
ถ้ามันไม่ออกก็เอาแปดสองสองแปด <laughs> บอกเข้าไปถ้าห้าสองมันดัง
ครับ ครับ
พอเออสองดัง ก็บอกอ้าวห้าสองไปไงนะ
อืมครับ
ครับ
รู้สึกว่าจะถูกมา 4-5 งวดได้แล้วนะครับอาจารย์ติดๆ
ค่ะ
เลยเนาะ
เกือบทุกงวดเลยนะคะ
อ่าครับผม
เออ ถูกเกือบทุกงวดเลยนะครับ
อ่าทุกงวด งวดก็มี FC ส่งเงินมาให้ซื้อดอกมงดอกไม้ทำพิธีนะครับ
ครับ
อ่าทำพิธี เพราะหนึ่งคือเรายังไม่มั่นใจมันก็ทำอีกเนี่ยนะโอ้ก็ถ้ามันออกหกห้าเจ็ดเนี่ยก็ถูกถูกเป็นเป็นล้านนะ
โอ
โอ้
มัน้ออก
ครับ
ค่ะ
อืม ถ้าออกห้าเจ็ด
ครับ
ถูกเป็นล้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยซื้อโอ้โหตัวละเป็นพันนะครับ ตัวละเป็นพันตัวละสองสามพันก็มีอัดเข้าไป
โอ
อื้ม
ครับ
อัดห้าบอกว่าห้านะ
ครับครับ
ค่ะ
นั่นนะ
ผม
เออนั่นนะก็ ก็บอกเขาอยู่ บอกสองตัวก็มีห้าสองแปดสองนั่นนะห้าสามมันไม่มาแล้ว
ครับ
มันไม่เห็นเลย
ครับ
ครับบอกเขาไปเมื่อเช้า
อืม ครับ ก็คือภูมิเจ้าที่ที่บ้านอาจารย์นี่รู้สึกว่าเพื่อนจะดีมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าก็ดีครับเพราะหนึ่งคือเราอ่าบูชาหลวงปู่ครับบูชาหลวงปู่ครับบูชาหลวงปู่อยู่ทุกวันก็ เข้ากราบเข้าทำสมาธิทุกวันนั่นแหละครับ ทุกคืนครับ ทุกคืน
ครับ
เอ่อเสียงไก่ น่าจะถูกหลายคนนะเนาะครับก็ลงไปใน YouTube ก็ใครเห็นก็คงจะถูกเหมือนเดิมนั่นแหละถ้าใครถูกใคร
ครับ ครับผม ครับ คิดว่า FC อาจจะอยากนี่เนาะ เผื่อ FC ได้โอนค่าผลหมอกผลไม้ไปไหว้ปู่เนาะอาจารย์
ครับครับผมก็หมดเยอะสมุดบางทีก็เป็นปึกๆเอามาทำ
อืม อ๋อ สมุดคำนวณเลขใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับคำนวณเอาอะไรก็หลายก็ได้นะนะก็ยังเล่มหนึ่งก็บางทีก็สองเล่มต่องวดก็มี
อืมครับผม ครับ ครับผม
ทำ สองเล่มกว่าจะทำลงตัวได้
ครับ ครับ เผื่อ FC อยากซื้อสมุดค่าให้ค่าสมุดค่าปากกาอาจารย์สมจิตเนาะ
ครับผม
ครับครับผม
ค่ะ แล้วอาจารย์ก็ฝันดีด้วยเนาะหลังจากปล่อยเลขทำพิธีมานะคะ
เออ
ครับครับนี่เนี่ยรถเนี่ยเนี่ยคันนี้นะฝันเมื่อคืนเนี่ยเนี่ยแม่บ้านไปกลับกลับมานั่นนะ
ครับ
ออกเลยนะห้าสองท้ายเลย
ค่ะ
ตรงเลย
อืมครับ ครับผม
นั่นนะ
ครับ อืม ก็คือว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นี่ทำอยู่บ้านนี่เลขจะนิ่งมากเลยนะครับอาจารย์เลขทำพิธีเนี่ยครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยทำพิธีอยู่บ้านก็ได้ครับนั่นแหละเพราะหนึ่งคือรถเราไม่มีครับพอดีรถมอเตอร์ไซค์ครับไปไหนลำบากไปไกลอย่างนี้ ตาหูตาไม่ดีด้วยครับอาจจะไปบางทีค่ำๆมืดๆครับก็ทำอยู่บ้านเนี่ยครับก็จัดของจัดอะไรทำอยู่บ้านเหมือนกันครับตรงไหนก็ได้ครับเหมือนกันครับ
ค่ะ
เราก็เรียกเจ้าที่จับภูมิเจ้าป่าเข้ามาที่บ้านได้
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านอาจารย์นี่จะให้แม่นด้วยเนาะค่ะ
ครับครับเพราะมันเป็นบ้านเก่าร้อยกว่าปีนะครับ
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
สมัยนู่นนะสมัยที่แสดงหนังเรื่องบางระจันนะครับ
ครับ
ยุคแรกเลยนะบางระจันยุคแรกต้องมาแสดงที่นี่แหละครับตรงนี้แหละครับ
อืม ครับ
มาถ่ายทำมาถ่ายทำที่นี่โรงช้างนะบ้านโรงช้างที่พักช้างสมัยกรุงศรีอยุธยาไปรบที่สุพรรณบุรีนั่นนะนั่นนะ
ครับ อืม ครับผม ก็คืองวดเมื่อกี้นี่ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ก็ซื้อกันตัวละพันสองพันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ซื้อเยอะครับงวดนี้ผมก็บอก เอ้ยงวดนี้เออเขาก็บอกว่าอาจารย์อัดไหมบอกโอ้ยอย่าเพิ่งเลยเอาเบาๆก่อนนั่นนะตามนั่นก่อนเพราะมันสัญจรด้วย
ครับ
ค่ะ
บอกเขาเขาบอกว่าจะเบิ้ลไหมอาจารย์บอกเบิ้ลเบิ้ลอยู่ในตัวนั่นน่ะอืมสองอาจจะมาล่างด้วย <laughs> มาบนด้วยบอกเขาไป
อืมครับ ครับผม
นั่นแหละ
ก็คือ
แล้วก็กัน
ครับ คิดว่าถ้าเลขล่างไม่เบิ้ลนี่คิดว่าเลขอาจารย์อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยแหละเนาะ
ถูกครับ ใช่ครับ ผมดักไว้แล้วสองสองห้าสองแปดสองสองเก้าพวกนี้ ผมดักไว้คือตัวเต็งเลยก็คือสองสองห้ากับสองแปดครับสองเจ็ดผมตัดออกครับ
ครับ
ตัดทิ้งนั่นแหละทำมาก็คือสองหางเนี่ยครับที่จะมา
ครับ ครับผม
เดี๋ยวออกมาสองสองก็พูดกันเนี่ย นั่งไอ้ฟังกันอยู่นี่ เป็นกลุ่มเลยเฮ้กันเลยโอ้โหถ้ามาเบิ้ลไม่ถูกเราเด้อบอกเขา
ครับ ครับ
แต่พวกเขาก็ซื้อเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามก็ซื้อกัน
ครับ
ครับนั่นแหละแต่ได้ผมไม่ได้ให้เขาเบิ้ลแค่นั้นนะครับ
ครับครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ลใช่ไหมครับอาจารย์
ครับมันไม่เห็นเลขเบิ้ลก็เลยไม่ได้ให้ไป แต่ว่าเขาบอกอยู่ถ้ามันเบิ้ลก็เบิ้ลในตัวเด่นเลยนะตัวเด่นให้ไปให้เขาไปนะ
ครับ
ครับเขาก็มาดูกันทำแถวบ้านเนี่ยนะมาดูกันเขาก็ซื้อเขาก็ถูกงวดที่แล้วเขาก็ถูกกันครับนั่นนะ
อ๋อ ครับผม อืมครับแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ต่องวดให้ FC เลยได้ไหมครับอาจารย์วันพรุ่งนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่
ครับครับผม
ครับวันนี้ก็หวยลาวเนาะวันนี้ลาวด้วยพัฒนา
โอ้มีมีเด็ดๆไหมครับอาจารย์วันนี้
ยังเลยยังไม่ได้คำนวณเลยครับ
อืมผม
ครับตัวคำนวณ
ครับก็
นั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้
ก็ วันที่แล้วก็เข้าครับแค่สามตัว
โอ
แต่ว่ามันเป็นตั้วโต๊ดนะ
ครับครับผมครับพวกขออาจารย์นี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะสูตรอาจารย์นี่ถือว่า
อืมค่ะ
แม่น <laughs> แม่นจริงๆเลยเนาะครับอาจารย์
แม่นมากนะคะ
ครับผมครับ
อืม
ตั้งแต่ถ่ายมานี่หลุดแค่ไม่กี่งวดเอง
อืมก็พอได้อยู่ค่ะ
เออถ่ายมานี่แทบไม่หลุดเลยนะครับผม
เข้ามา ค่ะ
อ่าใช่ครับนั่นแหละ
เขาจนนับหลงนะคะ
เออครับครับผม
ครับก็มาตลอดอยู่
ค่ะ
ครับครับถูกตลอด
ก็พอได้ค่ากับข้าวไปครับนะ
ครับครับผมเนาะก็คืนนี้อาจารย์ก็จะคำนวณเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรขอเลขสูตรคำนวณนะครับอาจารย์
อ่าอ่าได้ครับพรุ่งนี้ก็ออกแล้วคืนนี้ก็ทำต่อเลยสูตรคำนวณเลขเลขออกก็ทำได้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นั่นแหละก็จะจับตัวเด่นวางก่อนนะ <laughs> ตัวเด่น
ครับครับผมก็คือพรุ่งนี้จะจับตัวเด่นบ้างให้
นั่นนะ
FC ให้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับ วางให้หมดเลยทุกตัวเลยวางให้เลยครับ
ครับ
แล้วห้าสองมันมีในสูตรด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มีมีครับในสูตรมีครับ ในสูตร
อ๋อ
อืมครับ
มีแต่ว่าผมผมจะไม่ไม่เอาลงบางทีอ่าให้ไปเน้นๆคัดคัดออกนะในสูตรมีครับห้าสองแต่เลขเบิ้ลก็มีครับงวดนี้ก็มี แต่ว่ามันมันคนละสูตรกันคนละล็อกเลยไม่เอาครับคนละล็อกกันเลขล็อกเลขล่างอันนั้นมันเป็นสูตรเลขล่างมันมีสองสองแต่ตอนนี้ผมมาทำล็อกบนครับ
ครับ ครับ
แต่ล็อกบนมันไม่มีสองสองแต่ว่ามันเด่นสองแค่นั้น
ครับ
สอง
อืม
ครับนั่นแหละ
ครับผมก็อืมสำหรับตัวแอดมินน่ะแอดมินเชื่อนะเพราะอาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์จับเลขเบิ้ลนะต้องถูกสามตัวแน่เลยครับ
ครับใช่ครับนะผมจับแปดเจ็ดแปดห้าสองกับ
ค่ะ
อ่าหกห้าเจ็ดหรืออะไรเนี่ย ผมตัวเน้นเน้นให้เลย ถ้ามันมาโอ้ถ้ามันไม่มาห้าสองเนี่ยก็คงจะนั่นนะห้าเจ็ดตรงเป๊ะ
ครับ
คิดในใจฮะนั่นนะก็มีสองหางเนี่ย ที่จะเก่งได้เก่งไว้อยู่
ครับครับผม
ครับ
อืมครับถ้างั้นก็เดี๋ยวเอาไว้วันพรุ่งนี้แอดมินจะโทรหาอาจารย์นะครับผมขอแนวทางพรุ่งนี้นะครับอาจารย์
อ่าได้อยู่ครับได้อยู่
ครับครับแล้วก็ให้ FC กดรอกดติดตามไว้เนาะแล้วก็เผื่อมี FC อยากจะให้ค่าสมุดเอาไว้ให้อาจารย์ซื้อสมุดมาคำนวณเลขเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับวันนี้ก็เอาเมื่อวานก็ไปทอดพระป่าให้กับการศึกษาโรงเรียนนะครับเมื่อวานที่
ครับ
FC ก็ให้มาครับนั่นนะก็ไปทำบุญให้แล้ว
ครับครับผมอาจารย์แล้วขออนุญาตถามนะครับอาจารย์ถ้าเกิดว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเขาอยากจะมาเรียนวิชาที่อาจารย์ทำเลขนี่เรียนได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
มันก็เรียนได้ครับ แต่ว่ามันก็มันก็ต้องไปคิดค้นเอาเองนะมันไม่ใช่อยู่คงที่นะครับ
โอ
เราก็ไปคิดเอาอีกต่างหากแต่ว่าเราจะวางแม่แบบให้ไปแค่นั้นนะครับ
้ อ๋อครับ
วางแม่แบบให้ไปแล้วก็ไปคิดค้นเอาเองบ้างนั่นเนี่ยไปขยายเอาเองบ้างนั่นแหละครับ
ครับ
ตรงไหนมันไม่เข้า ตรงไหนมันนั่นก็เราก็มาทำเอาเองครับก็เหมือนผมเนี่ยไหนเรียนมาก็แล้วตรงไหนมันไม่มาเออเราก็คดคิดไปอย่างอื่นเอามาประกอบกันนะครับประกอบกัน
ครับ
ครับมีแม่สูตรให้ครับ มีแม่สูตรให้ไปเลย บอกแนะนำว่านี่ อย่างนี้อย่างนี้ยกให้ไปเลย แล้วก็ไปทำเอาเองเลย
ครับครับผม
ครับทำเอาเองเข้าครับเข้า ครับ
อืมครับครับผม
เข้าทุกงวดนั่นนะ
ครับครับอาจารย์อืมถ้าอย่างนั้นเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินโทรหาใหม่นะครับอาจารย์
อ่าครับได้ครับได้
ครับครับวันนี้ก็ขอบคุณขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะให้กดติดตามทางช่องไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดแนวทางคลิปดีๆ ของอาจารย์นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครที่อยากได้แนวทางต่องวดนะคะพรุ่งนี้เราจะตามให้ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมกดติดตามทางช่องไว้นะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ